หนูทำผิดกับแม่ เอ๋มิราโพสต์รักก่อนวัยอันควร ตราบาปที่ติดอยู่ในใจ เขากำลังจะได้รับกรรมแล้วนะแม่ เอ๋มิรา อดีตภรรยาครูไพบูลย์แสงเดือน โพสต์ซึ้งถึงแม่ เขาคนนั้น เขากำลังจะได้รับกรรมของเขาแล้วนะแม่ หลังศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 8 ปีโดยไม่รอลงอาญา ส่งครูไพบูลย์นอนเรือนจำหนองบัวลำภูแล้ว จากกรณีที่เอ๋มิรา ชนวิรันวานิชยื่นฟ้องอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือน ฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ซึ่งล่าสุดศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 8 ปี โดยไม่รอลงอาญา และครูไพบูลย์ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำหนองบัวลำภูแล้วตั้งแต่ 15:10 น.ของวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดเอ๋มิราโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวมิราชนวิรันวานิชระบุว่า ทุกอย่างเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้น ถ้าวันนั้นเราไม่เลือกทำแบบนั้น มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ หนูทำผิดกับแม่ ทำแม่ร้องไห้เสียใจ หนูพยายามแก้ไขมันมาตลอด เขาคนนั้นที่แม่ไว้ใจ ว่าเขาจะเป็นคนดูแลลูกของแม่ได้ เขาคนนั้นที่ดูถูกเหยียดหยามครอบครัวเรา ซ้ำร้ายยังทิ้งลูกของแม่ไปเลือกชีวิตใหม่ ทิ้งให้คนอื่นตราหน้าว่าเป็นเด็กที่ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก ไม่มีอนาคต กว่าจะผ่านวันนั้นมาได้ ฉันฝันร้ายซ้ำๆกันทุกคืน ความเจ็บปวดตราบาปที่มันติดอยู่ในใจ บทเรียนอันยิ่งใหญ่รักก่อนวัยอันควร มันมีผลกับชีวิตมาก แม่คะ เขาคนนั้นเขากำลังจะได้รับกรรมของเขาแล้วนะแม่ กฎหมายให้ความยุติธรรมกับแม่แล้วนะ เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2567 ศาลอุทธรณ์พิพากษาตัดสิน คดีพรากผู้เยาว์จำคุก 8 ปีไม่รอลงอาญา ผู้ต้องหาเข้าเรือนจำเป็นนักโทษแล้ว และรอคำสั่งศาลว่าจะให้ประกันตัวต่อไปหรือไม่ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ